ประเทศไทยต้องการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ กับกัมพูชา เพราะเหตุผลที่ร้ายแรงทำให้ประเทศไทยต้องเสียสิทธิ์และความชอบธรรมกัมพูชาละเมิดข้อตกลงอย่างร้ายแรงทำร้ายประชาชนและทรัพย์สินทำให้ไทยต้องยกเลิก MOU สี่สิบสาม และ MOU สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อตกลงชั่วคราวที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงกัมพูชาก็ไม่ได้รับผลกระทบจากการยกเลิกนี้ทำให้ไทยต้องเสียสิทธิ์ในการปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงทำให้ไทยต้องเสียสิทธิ์ในการปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงทำให้ไทยต้อง เสียสิทธิ์ในการปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงทำให้ไทยต้องเสียสิทธิ์ในการปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงทำให้ไทยต้องเสียสิทธิ์ในการปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงทำให้ไทยต้องเสียสิทธิ์ในการปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงทำให้ไทยต้องเสียสิทธิ์ในการปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงทำให้ไทยต้องเสียสิทธิ์ในการปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงทำให้ไทยต้องเสียสิทธิ์ในการปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงทำให้ไทยต้องเสียสิทธิ์ในการปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงทำให้ไทยต้องเสียสิทธิ์ในการปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงทำให้ไทยต้องเสียสิทธิ์ในการปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงทำให้ไทยต้องเสียสิทธิ์ในการปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นขอ ข้อตกลงที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงทำให้ไทยต้องเสียสิทธิ์ในการปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงทำให้ไทยต้องเสียสิทธิ์ในการปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงทำให้ไทยต้องเสียสิทธิ์ในการปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงทำให้ไทยต้องเสียสิทธิ์ในการปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงทำให้ไทยต้องเสียสิทธิ์ในการปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ไม่สามารถปฏิบัติ ได้จริงทำให้ไทยต้องเสียสิทธิ์ในการปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงทำให้ไทยต้องเสียสิทธิ์ในการปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงทำให้ไทยต้องเสียสิทธิ์ในการปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงทำให้ไทยต้องเสียสิทธิ์ในการปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงทำให้ไทยต้องเสียสิทธิ์ในการปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงทำให้ไทยต้องเสีย ทิฏฐิในการปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงทำให้ไทยต้องเสียสิทธิ์ในการปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงทำให้ไทยต้องเสียสิทธิ์ในการปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงทำให้ไทยต้องเสียสิทธิ์ในการปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงทำให้ไทยต้องเสียสิทธิ์ในการปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงทำให้ไทยต้องเสียสิทธิ์ในการปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงทำให้ไทยต้องเสียสิทธิ์ในการปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงทำให้ไทยต้องเสียสิทธิ์ในการปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงทำให้ไทยต้องเสียสิทธิ์ในการปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงทำให้ไทยต้องเสียสิทธิ์ในการปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงทำให้ไทยต้องเสียสิทธิ์ในการปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อตะกล งอที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงทำให้ไทยต้องเสียสิทธิ์ในการปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงทำให้ไทยต้องเสียสิทธิ์ในการปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงทำให้ไทยต้องเสียสิทธิ์ในการปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงทำให้ไทยต้องเสียสิทธิ์ในการปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงทำให้ไทยต้องเสียสิทธิ์ในการปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จร อิงทำให้ไทยต้องเสียสิทธิ์ในการปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงทำ